โอ้ยไม่ไหวโดนสองตัวมันมาไงมวยอ่ะ วางไม่ให้กลับวาง ไม่ให้กลับครับไม่ให้กลับครับไม่ให้ <laughs> ยิงให้ร้องให้น้องไม่ต้องเล่นนะครับ
An ally has been defeated.
จอแจ๊ไปจอแจ๊
An ally has been defeated.
โอ้ยไม่ไหวโดนสองตัวมันมาไงมวยอ่ะ
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
เอลสูทำลายเอลสูทำลายฟิกเกอร์โยกเหรอฟิกเกอร์มายิงเหรอ
พลังแห่งสวรรค์ทำให้ข้าแข็งแกร่งขึ้น
วางไม่ให้กลับวางวงไม่ให้กลับบีบมุมไว้ โอ้ตายเลย <laughs> ตายเลยจ้ะตายเลยจ้ะ เอลสุดอเราไปช่วยดออยู่ดอเราไปช่วยดออยู่ ไม่ให้กลับครับล็อกหลบครับ หลบออกมาทางนี้ครับ ไม่ให้กลับครับไม่ให้กลับครับไม่ <laughs> ให้เล่นครับไม่ให้เล่นครับไม่ให้เล่นครับ เอ้ยมันแว้นมาแล้วทุกคนมันแว้นมาแล้ว มาดิครับ ยิงรัวๆครับ เฮ้ยมวยนี่ไงล่ะล่วงไปดิตีธรรมดาเอาครับพี่น้อง พี่น้องพี่น้อง ล็อกหลบเอ้ยยิงเอ้ยอย่ายุ่งกับหนู <laughs> อย่านะคะอย่านะคะอย่านะคะ
ความปรารถนาดีไม่มีวันแตกสลาย
เอลซูเอลซูไปไหนเอลซูตัวเธอ
ละทิ้งความปรารถนาในโลกหลังความตายซะ
หรือมันทำเพื่อนเราอ่ะ
An enemy.
เอเพมันอยู่แถวนี้ทุกคน
หมดจากวังวนที่ไม่สิ้น
เฮ้ยไม่ใช่มันอยู่ตรงนี้นี่ไงล่ะเฮ้ยแล้วใครอยู่ในดงเมื่อกี้เหมือนมันมีแปะนึงอ่ะ มีปะวะหรือผมหลอนวะ ดู
Shut down.
อุ้ยแล้วเจ็บนะแล้วเจ็บนะ
ถูกโจมตี
วางบ่อวิญญาณอยู่นะ
Been defeated.
ขอบคุณน้องภูมิกดไลค์ด้วยนะคะ แล้ววางบ่อวิญญาณอยู่นะคะ และคิดว่าจะรอดไหมล่ะครับผม ยิงให้ร้องให้น้องไม่ต้องเล่นนะครับ รออันติแป๊บหนึ่งครับพี่ พี่จ๋า พี่จ๋าผมมีแข่งนะจ๊ะพี่จ๋ายิงอยู่จ้ะพี่เรียบร้อย ว่าไงครับว่าไงครับ ยิงครับผมยัดหน้าครับยัดหน้าครับยัดหน้าครับ flicker ยัดครับผม flicker ยัดครับผมเอลสู bye bye เหลือผมคนเดียวยังไงจบบ้านได้ไหม พี่โต Gaming อย่ายุ่งกับผม ตูมตายเปล่า เฮ้ย200 <laughs> อุ้ยมันยังมี ulti อยู่เลยเพื่อนตีธรรมดาช่วยอยู่ตีธรรมดาช่วยอยู่ ตีธรรมดาก็แรงครับ ดูดเลือดเหรอคะมีตัดเลือดค่ะ ตีธรรมดาตายเลยค่ะ กดแข็งค่ะแล้วก็สับเกิดค่ะปึ๊บปั๊บรับแล้ววิ่งเลยค่ะแล้วเกิดมาแล้วสับเขียวค่ะแล้วก็วิ่งอีกทีหนึ่งค่ะวิ่งอยู่ค่ะ flicker ค่ะแล้วก็หันกลับไปยิงค่ะสวนดีค่ะสวนดีค่ะแล้วหันไปสวนดีค่ะแล้วช็อตนี้ กาลีบอกว่าหวานเจี๊ยบค่ะ โอ้ยแล้วเรียก warp มาหาเพื่อนเด้อย่างชอบเลยเด้ยิงมุมนี้ ยิงปิดมุม ยิงปิดมุม slow ให้อยู่เพื่อน slow ให้อยู่ยิงให้อยู่ ยิงให้อยู่ เคนเกิดเพื่อนวางบ่อวางบ่อตายหรือเปล่า โอ้ยวิ่ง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  คุณคิดว่าคุณเป็นใคร คุณคิดว่าคุณเจ๋งมาจากไหน คิดว่าคุณเจ๋งมาจากไหน คุณคิดว่าคุณเจ๋งมาจากไหน จะมายัดผมอ่ะผมมาล็อกหลบมาผมว่ารอดมากี่น้ำกี่ไฟแล้วฮะเกมเนี้ยผมรอดมากี่น้ำกี่ไฟคุณคิดว่าคุณเป็นใครจะมาฆ่าผมอ่ะฮะ ตายไปแค่3ในขณะที่เพื่อนๆตายไปกัน คนละไม่ต่ำกว่า10ตัวครับผม10 10 10แล้วก็13ครับแต่ผมตายเพียง3เท่านั้นนะทุกคน ดูตำแหน่งการยืนดูตำแหน่งการสับของผมด้วย damage ทำไป 33.9 ครับผมเข้าร่วมทีไฟ 73.8 โอ้โห โคตรตรึงตรึงตรึงเลย
Holy moly, moly, moly.